วันนี้เราอยากกินแกงส้มกุ้งลอกอ มาซื้อที่หลาดได้กุ้งไปหนึ่งจาน จานละ 100 บาท กุ้งเลตามธรรมชาติ ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงในบ่อ แล้วเราก็มาซื้อลูกตอไปไว้กินกับแกงส้ม พวงนี้ 50 บาทนะทุกคน เราอยากกินแกงส้มกุ้งลอกอกับลูกตอหมก หลบจากหลาดแล้วไปหาลอกอกันต่อเลย ลอกอเราปลูกไว้กินเองนะ แลหญ้ามันรกสักขีด แลแล้วมันรกหนัดนั่นแหละ แล้วเราก็ใช้นางให้เดินลุยหญ้าไปเอาลอกอ ได้มาหนึ่งหน่วย หลบเรินเตรียมแกง อันดับแรกตัดหัวกุ้งแล้วเอาขี้กุ้งออกก่อนนะ นี่ทุกคน เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ที่เราลงคลิปในติ๊กต็อกแล้วบอกว่าแม่ผัวบ้านนี้ขี้บ่น ทุกคนเออ แม่ผัวเราเปิดเจอในติ๊กต็อก เราใช่รู้นี่ว่าแกแลติ๊กต็อกกันนั่น เรานอนแลโทรศัพท์ในห้อง เราได้ยินเสียงนางแลติ๊กต็อกกัน ว่าไซเสียงคลิปมันคุ้นๆ นั่นมันคลิปเราเอง ทุกคนเออ ขนหัวลุกเลยนี่ ไอ้ยา แม่ยายเห็นคลิปแล้ว <laughs> นางนอนแลเงียบนะ นางไม่แหลงไหร เช้ามานางก็ไม่แหลงไหร แค่แลหน้าแบบอย่าหยุมหัวเรา <laughs> เบอเราแหลงเรื่องจริง เราใช่ว่าไอ้ไหรแกนี่ พักเรื่องแม่ผัวก่อน มาทำแกงส้มกันต่อเลย แกงส้มลอกอเราใส่ส้มขามนะ อย่าลืมเสน่ห์ปลายจวัก คาถาผัวรักผัวหลง ผงนัวเยอะๆ ลอกอเปื่อยก็ใส่กุ้งลงไปสิคะ รอไร หว่างรอแกงส้มเดือดเราไปก่อไฟไว้แล้วนะ เพื่อจะมาย่างลูกตอ ย่างให้ไหม้ๆ สักขีด ฮ่าย แล้วมันหอมนี่ เราว่ามันหรอยกว่ากินสดๆ นะ ก็แล้วแต่คนชอบ เอาไปต้มก็กินหรอย มันจะมันๆ ใครชอบกินลูกตอหมกเหมือนเราบ้างนี่ หรอยนะเต๋อ บอกเลย เสร็จแล้ว แค่แกงส้มกุ้งลอกอกับลูกตอหมกแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเรา ไม่เอาอะไรแล้ว มื้อนี้หรอยแล้วลาว ได้แรงอก หรอยนัด